ตัวนี้ แปดร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ มาดู นะใช้ได้นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็พบกันนะครับที่บ้านแดดดีอ่างทองนะครับวันนี้ผมอาจารย์เก่งบ้านแดดดีนะครับจะมาแนะนำนะฮะการใช้งานอินเวอร์เตอร์ Super Series นะครับซึ่งเป็น product ตัวใหม่ของบริษัทแดดดีพาวเวอร์กรุ๊ปจำกัดนะครับ ข้างหลังผมนะครับตัวนี้ก็คือตัว Super Series นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับที่ใช้กับงานปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สามพัน วัตต์นะครับสามารถใช้ปั๊มน้ำได้ถึงสามแรงม้า นะครับตัวนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือว่า สัญญาณที่ออกมานะครับเป็น Pure Sine Wave นะครับเป็น Pure Sine Wave ข้อดีหรือจุดเด่นของ อินเวอร์เตอร์ Super Series คือ สามารถใช้กับอุปกรณ์ปั๊มน้ำนะครับทั่วไปนะครับที่ใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะครับไม่ต้องถอด cap แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ การใช้งานนะครับในส่วนของปั๊มน้ำเนี่ย ไม่ต้องมีไฟของการไฟฟ้าเข้าร่วมก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นจุดเด่นของเราเลยนะครับแล้วในพื้นที่ที่มีไม่มีไฟการไฟฟ้าเลยนะครับเราสามารถที่จะใช้กับปั๊มน้ำได้ กับอุปกรณ์ เครื่องมือช่างนะครับบางประเภทได้นะครับนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูด้วยนะครับว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับของตัวอินเวอร์เตอร์ Super Series เนี่ยนะครับยังมีโหมดไฮบริดด้วยนั่นหมายความว่าในกรณีที่ไปติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เข้ากับ พื้นที่ที่มีไฟฟ้าสามารถเอาไฟการไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับให้ทำงานในโหมดไฮบริดได้นั่นหมายความว่ากลางวันใช้แดดไม่พอดึงไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับถ้าทำในลักษณะนี้นะครับคุณสามารถที่จะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่มอเตอร์นะครับย้ำนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่มอเตอร์เนี่ยสามารถใช้ได้เช่นทีวีนะครับหรืออุปกรณ์ที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาร่วมเนี่ยนะครับคุณสามารถใช้ Super Series กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านได้ถ้ามีไฟของการไฟฟ้าร่วมด้วยเห็นไหมฮะอันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของตัว Super Series นะครับตัว Super Series เนี่ย การพัฒนาหรือการที่คิดทำขึ้นมาเนี่ยเกิดจากคำถามนะครับว่า ถ้าเราไม่ใช้ปั๊มน้ำแล้วนะครับจะสามารถเอาไปใช้อุปกรณ์อย่างอื่นภายในบ้านได้หรือไม่ นะครับก็เป็นที่มาที่ไปของตัว Super Series นะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อใช้งานตัว Super Series กันนะครับว่าการต่อใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ในการต่อใช้งาน Super Series นะครับเราต่อต่อแผ่นสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับจำนวนสิบแผ่นนะครับอนุกรมเข้ามาหรือถ้าใครที่มีแผ่นที่มีวัตต์น้อยกว่านี้นะครับก็ดูโวลต์ของแผงเป็นเกณฑ์นะครับ รวมกันนะครับไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับรวมกันแล้วไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบโวลต์สามารถต่ออนุกรมเข้ามาได้เลยนะครับในการใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อใช้งานในส่วนของอินเวอร์เตอร์กันต่อไปครับ อินเวอร์เตอร์ Super Series นะครับมาดูการต่อใช้งานกันครับการต่อใช้งานจากแผงนะครับอนุกรมกันมาสิบแผ่นนะครับ โวลต์ของแผงมาไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเราเอาบวกมาต่อเข้าบวกนะครับ ลบเข้าลบนะครับในส่วนของไฟการไฟฟ้านะครับเราสามารถเอาไฟการไฟฟ้าเข้ามาร่วมได้คือ line แล้ว neutral นะครับต่อเข้าในพอร์ตนี้นะครับนี่สาย ground ครับแล้วก็ในส่วนของไฟที่นำไปใช้นะครับก็จะเป็นสองสายนะครับออกไปเป็น pure sine wave เลยนะครับตอนนี้เมื่อต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับในการเปิดใช้งานเนี่ย เราสามารถเลือกการใช้งานได้สองแบบนะครับแบบที่หนึ่ง ใช้แดดอย่างเดียวนะครับในการใช้แดดอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะมา run มอเตอร์นะครับปั๊มน้ำต่างๆนะครับตั้งแต่ อุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับไปถึงอุปกรณ์ที่มีการกินกระแสเยอะนะครับคือประมาณ สามพัน วัตต์ได้นะครับในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์ Super Series ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับถ้าเราใช้ในส่วนของแสงแดดอย่างเดียวเนี่ยเราก็เปิดแต่เบรกเกอร์ ดี ซี อย่างเดียวครับ เมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ ดี ซี เสร็จเรียบร้อยไฟ พี วี จะติดขึ้นมานะครับ ไฟ พี วี จะติดขึ้นมานะครับเมื่อเราจะเปิดใช้งานเนี่ยเราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ ไฟ run ก็จะติด ตอนนี้ไฟที่ออกมานะครับก็จะออกมาอยู่ที่ปลั๊กนี้แล้ว นะครับอยู่ที่ปลั๊กนี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอาอุปกรณ์ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับมาทดสอบให้ดูอย่างเช่นพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้ นะครับมีขนาดอ่าเดี๋ยวดูซิ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่วัตต์นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยสิบสี่วัตต์เราสามารถที่จะมาเสียบได้เลยตอนนี้เราใช้แสงแดดอย่างเดียวนะครับไม่มีไฟการไฟฟ้าร่วม นะครับ พัดลมทำงานได้เลยนะครับ นะครับพัดลมทำงานได้เลย นะฮะตอนนี้เราจะมาลองอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นดูบ้าง นะครับมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์เจียร์ นะครับ นะครับ เราก็เสียบเรียบร้อย ก็เปิดนะครับ นะฮะ สามารถใช้ได้เลย นะฮะสามารถใช้ได้เลยตัดกระบงกระเบื้องได้เลยนะครับ อันนี้ใช้แดดอย่างเดียวนะครับ มาดูอุปกรณ์ตัวอื่นบ้างตัวนี้ เอ่อห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์ นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ อ่ามาดูสว่านตัวนี้ ตัวนี้เอ่อ กี่วัตต์เอ่ย แปดร้อยวัตต์ นะครับมาดูตัวนี้แปดร้อยวัตต์อ่ะเดี๋ยวมาใกล้ๆจะได้เปรียบเทียบในเรื่องของกระแสกันด้วย นะครับ ว่าเขากินกระแสเท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้ นะฮะ เราก็ นะครับ มาดูนะมาดูนะดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์นะยังไม่กินนะ กระชากไปที่ สี่ถึงห้า แอมป์นะครับแล้วก็รันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแอมป์ คือเราสามารถกดปล่อยกดปล่อยอย่างนี้ได้เลย นะฮะใช้งานจริงเลยเหมือนใช้งานจริงเลยนะครับ นะครับ นะฮะเครื่องมือช่างเนี่ยใช้ได้เลยนะครับกับตัว Super Series นะครับอ่ะมาดูตัวต่อไปแปดร้อยวัตต์ผ่านไปแล้ว ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ นะมาดูตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เสียบเลย นะครับ นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ รันได้เลย ตัวนี้ นะฮะแอมป์กว่าๆนะครับ อ่านะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็ใช้ได้นะครับ ตัวต่อไป อันนี้น้อยกว่า เมื่อกี้พันสองไปแล้ว อันนี้แค่ห้าร้อยวัตต์ อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> หลุด นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นสว่านนะครับ เอ่อ nameplate หายไปแล้วนะครับ อ่าก็ลองดู สว่านสบายมากนะครับ สว่านสบายมาก นะครับ สว่านบอสนะครับ ตัวนี้หกร้อยยี่สิบวัตต์ นะครับ นะใช้งานได้นะครับ ตัว ตัวนี้ แปดร้อยหกสิบวัตต์นะครับ มาดู นะใช้ได้นะฮะ นะครับกระชากกระชากแรงน่าดูเลย นะครับตัวนี้ จิ๊กซอ จิ๊กซอตัวนี้ เอ่อ สามร้อยเก้าสิบวัตต์เอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่ง เลื่อยวงเดือน หนึ่งพันกับห้าสิบ วัตต์ นะครับ นะใช้งานได้นะครับ นะฮะ ตัดไม้ อยู่กลางทุ่งกลางท่านะครับทำเฟอร์นิเจอร์ได้เลย นะใช้แดดอย่างเดียว ลุยได้เลยครับ อ่ะไหนๆตัวนี้ก็เอามาแล้วลองดูหน่อย นี่ นะครับ ใช้งานได้ครบเลย นะครับ นะครับ พัดลม นะฮะพัดลม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของ อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับว่าอันไหนที่จะใช้ได้อีกนะครับเดี๋ยวมาชมต่อนะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่จะทดสอบให้ดูนะครับก็คือปั๊มหอยโข่งนะครับซุปเปอร์ปั๊มนี่นะครับสามแรงม้านะครับ อตอนนี้นะครับเวลานะครับสิบโมงนะครับสิบโมงเช้าก็จะทำการทดสอบนะครับโดยการรันปั๊มโดยที่ไม่มีไฟฟ้าร่วมเลยนะค ครับแล้วไม่ได้ถอด cap นะครับตัวนี้ถอด cap ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าออกมาเป็น pure sine นะครับเวลาใช้งานเนี่ยผมจะเสียบเลยนะครับ จะเสียบเข้าไปเลยโดยที่อินเวอร์เตอร์เนี่ย standby อยู่นะครับระบบ protect ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือถ้าในการออกตัวหรือทำงานไม่ได้นะครับเขาจะทำการตัดระบบอัตโนมัติแล้วก็ run เองอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นะฮะระบบตัดไปนะครับตัดไปเพราะว่าตัวปั๊มเนี่ยกระชากนะครับ อ่ากลับมาทำงานแล้วครับตอนนี้จะเห็นว่าปั๊มทำงานแล้วนะครับ อ่าท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าการทำงานของปั๊มเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับตอนนี้แสงแดดอย่างเดียวนะฮะมาดูอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากให้ดูนะครับ ในส่วนของ sine wave ที่ออกมาสวยมากเลยนะครับตอนนี้ใช้ แสงแดดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ผลิตออกมาเป็น sine wave นะครับโดยที่ไม่มีไฟการไฟฟ้าร่วมมาดูหน้าจอครับไม่มีไฟการไฟฟ้าร่วมนะครับจะเห็นว่ามี พี วี อย่างเดียวแล้วก็ไฟ run ในตอนนี้ run อยู่นะฮะ นะฮะ run อยู่เพราะนั้นการออกแบบตัว Super Series นะครับเราออกแบบมาให้ใช้งานง่ายในพื้นที่ที่ไม่มี ไฟของการไฟฟ้าอยู่เลยก็สามารถใช้ได้หรือในพื้นที่ที่มีไฟการไฟฟ้าอยู่ก็สามารถใช้ร่วมได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในฟังก์ชันของโหมดไฮบริดกันนะครับเมื่อเราเอาไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ถ้าเราจะเอาไฟของการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับเราก็เอาแค่เบรกเกอร์ของ เอ ซี เข้าไปนะครับในส่วนของเบรกเกอร์ เอ ซี เข้าร่วมนะครับระบบจะตัดการทำงานก่อนนะครับแล้วก็เข้าโหมดไฮบริดทันทีนะครับตอนนี้ไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมแล้วนะครับมาดูนะครับน้ำก็จะแรงขึ้นมากว่าเดิมอีกนิดหน่อยนะครับอีกนิดหน่อยนะครับ นะฮะตอนนี้ ระบบ ทำงานเป็นไฮบริดสมบูรณ์แล้วนะครับอ่ะมาดูครับหน้าจอก็จะแสดงอย่างนี้ครับ เอ ซี พี วี Hybrid แล้วก็ run นะครับ อันนี้เอาไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับมาดูคลื่น sine wave นะครับยังสวยเหมือนเดิม นะครับยังสวยเหมือนเดิมนะอ่ายังสวยเหมือนเดิมแล้วก็กระแสตอนนี้นะครับกินอยู่สิบสองแอมป์สิบสองแอมป์แดดมาเท่าไหร่แดดมาห้าแอมป์เองนะครับยังไม่แรงเราก็ดึงไฟการไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับปั๊มตัวนี้สามแรงม้ากินเข้ามาอีกแปดแอมป์นะครับถ้าแสงแดด เข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นเนี่ยนะครับไฟการไฟฟ้าจะลดลงลดลงลดลงนะครับตัวนี้เราลองปั๊มที่เป็นสามแรงม้าเลยให้เห็นเลยนะครับว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพเป็นอย่างนี้นะครับก็ อันนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ผู้ใดที่สนใจนะครับในระบบโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำแบบ ที่ออกมาเป็น pure sine wave เนี่ย สามารถนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่ได้ที่บ้านแดดดีอ่างทองนะครับหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ